บทนำจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ ในที่สุดก็ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้วว่าประเทศจีนได้มอบเครื่องบินขับไล่ J สิบสี่ จำนวน สิบ ลำให้แก่ประเทศไทย โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายการมอบครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการส่งมอบยุทโธปกรณ์แต่เป็นการประกาศให้โลกเห็นถึงมิตรภาพและความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่างสองชาติ และยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ทางทหารในภูมิภาคอาเซียน J สิบสี่ สมรรถนะที่ไม่ธรรมดา เครื่องบิน J สิบสี่ ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดของจีน รุ่นนี้มาพร้อมเรดาร์ อี เอ ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ พร้อมกันหลายเป้าหมายมีความสามารถในการใช้อาวุธปล่อยนำวิถี พี เอล สิบห้า ซึ่งมีระยะทำการไกล และมีประสิทธิภาพสูงสมรรถนะเหล่านี้ทำให้ J สิบสี่ เป็นคู่แข่งสำคัญของเครื่องบินตะวันตกอย่าง เอฟ สิบหก หรือแม้กระทั่งราฟาเอลของฝรั่งเศสเมื่อไทยได้ครอบครอง J สิบสี่ จำนวน สิบ ลำย่อมทำให้ขีดความสามารถทางอากาศก้าวขึ้นมาในระดับชั้นนำของอาเซียน ความหมายทางการทูต การมอบเครื่องบินฟรีในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความช่วยเหลือทางทหารแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าจีนต้องการยกระดับความสัมพันธ์กับไทยให้แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมไทย ถือเป็นพันธมิตรสำคัญของจีนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และการมอบ J สิบสี่ คือของขวัญเชิงยุทธศาสตร์ที่สะท้อนถึงความไว้วางใจและความร่วมมือในอนาคต แรงสั่นสะเทือนในอาเซียน เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนต่างต้องกลับมาประเมินสถานการณ์ด้านความมั่นคงใหม่ เพราะไทยจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกองทัพอากาศทันสมัยที่สุดความสมดุลทางอำนาจ ในภูมิภาคย่อมเปลี่ยนแปลงไปและอาจส่งผลต่อการเจรจาในประเด็นใหญ่ เช่นความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ หรือการถ่วงดุลระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน เสียงสะท้อนจากมหาอำนาจโลก สื่อตะวันตกและนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงต่างจับตามองเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิดบางฝ่ายกังวลว่าการมอบเครื่องบินฟรีคือวิธีการที่จีนใช้ในการขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขณะที่บางฝ่ายมองว่าไทยอาจกลายเป็นตัวกลางที่สร้างสมดุลระหว่างสองขั้วมหาอำนาจ ซึ่งเป็นบทบาทที่น่าสนใจและท้าทายสำหรับประเทศไทยในอนาคต บทบาทใหม่ของไทยในภูมิรัฐศาสตร์โลก การได้รับ J สิบสี่ ฟรี สิบ ลำคือจุดเริ่มต้นของบทบาทใหม่ไทย ไม่ได้เป็นเพียงพันธมิตรดั้งเดิมของสหรัฐอีกต่อไปแต่กำลังเปิดกว้างให้กับความร่วมมือกับจีนมากขึ้น นี่คือการจัดเรียงใหม่ของภูมิรัฐศาสตร์ที่โลกทั้งใบต้องหันมาจับตาว่าไทยจะเลือกเดินไปในทิศทางใดในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง มองไปข้างหน้าความร่วมมือที่จะตามมา หลังจากนี้ไทยและจีนมีแนวโน้มที่จะขยายความร่วมมือด้านการทหารมากขึ้น ทั้งในด้านการฝึกซ้อม การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี และการเสริมสร้างความมั่นคงร่วมกันคำถามสำคัญคือไทยจะสามารถใช้โอกาสนี้ในการสร้างความเข้มแข็งของชาติ และในขณะเดียวกันยังคงรักษาสมดุลทางการเมืองระหว่างประเทศมหาอำนาจได้หรือไม่ บทสรุป การมอบเครื่องบินขับไล่ J สิบสี่ ฟรี สิบ ลำจากจีนให้ไทย ถือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เพียงแต่มีความหมายทางทหารแต่ยังสะท้อนถึงมิตรภาพที่ลึกซึ้ง และเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ของโลกเหตุการณ์ครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยก้าวขึ้นมามีบทบาทเด่นในเวทีระหว่างประเทศ